สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาดูนะคะว่าชนิดของข้าวมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นข้าวที่ชาวนาเก็บเกี่ยวมาแล้วค่ะ เรียกว่าข้าวเปลือกค่ะ และเราจะนำข้าวเปลือกไปสี เพื่อให้ได้ข้าวสารค่ะ เมื่อเรานำข้าวสารไปหุง เราก็จะได้ข้าวสุกแบบนี้ค่ะ ข้าวหอมมะลิค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ และข้าวเพื่อสุขภาพ มีข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวแดง และข้าวก่ำค่ะ เด็กๆชอบทานข้าวชนิดไหนบ้างเอ่ย?